สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้ ตู้น้ำมันมาถึงแล้วนะครับผม ตู้จ่าย
อันนี้ตัวเปิดบ้านนะก็กลับบ้านได้เนี่ย เป่าคืนนี้แหละขายเลยคืนเนี่ย ลองคาราโอเกะนะขายละ
อันนี้สี่
มีจะลองมีลองลอง
สี่หัวจ่ายครับตู้หนึ่ง
เอา
กำลังจะติดตั้งนะ
อันนั้นบ่อย นะเห็นจุดความเห็นติดไมค์คาราโอเกะเนี่ยนะ เอาอันนั้นใช่ไหม เดี๋ยวอย่าติดไมค์ดาวอ่ะ
อ่าโอเค
เพิ่งยกลงนะครับ ปั้มน้ำมันไผ่สีทองนะครับ พรุ่งนี้ก็ขายเลยนะครับนี่ นี่ครับป้ายก็สวยงามอลังการงานสร้างนะครับ อันนี้ทางการตัดเองนะครับนี่สำหรับป้าย น้ำมันนะครับไผ่สีทองนะครับ ปั้มน้ำมันพนงชัยนะครับผม นี่ก็จะมีดีเซล เก้าสิบห้านะครับ ยังมีฟองอากาศอยู่เลยครับนะ คือพากันทำเองนะครับทุกอย่างนะครับ ไม่ต้องไปจ้างเขานะครับ คือเฮียของไผ่สีทองครับแกบอกว่าให้ทำเองนะครับ แกสอนทำนะครับแล้วก็ให้ลูกน้องมาช่วยทำนะครับ ไม่แนะนำให้ไปจ้างเขาครับแกบอก จ้างเขาก็หมดหลายหมื่นนะครับผม ขนาดทำเองยังหมดเป็นหมื่นเลยนะครับ เพราะว่าแผ่นมันแพงนะครับ นี่ครับ สี่หัวจ่ายครับซ้ายขวานะครับ จะมีดีเซลกับแก๊สโซฮอล์นะครับ
เจ็ดป้ายเจ็ดป้ายน่าจะติดราคา
สี่หัวจ่ายก็จะเป็นสี่มอเตอร์นะครับ
แล้ววันนี้ปล่อยนะขาย ปีห้า
เอามาทางอ่านนะครับ
เออเดี๋ยวมันจะไปเดี๋ยวขายได้เลย
กำลังต่อนะครับต่อท่อ นี่ครับมีป้ายจุดพัดรถ พักรถนะครับ สุดยอดมากเลยครับ นี่มีสองจุด นะครับซ้ายขวานะครับ หน้าหลัง ก็ห่างกันประมาณสัก สามร้อยเมตรนะครับไปติด แล้วก็จะมีป้ายทางเข้านะครับนี่ติดเองหมดเลยนะครับนี่ทับติ๊กเกอร์เอานะครับ สำหรับ ไผ่สีทองนะครับ ก็จะเป็น แบรนด์นะครับสไตล์ไผ่สีทองนะครับ ความมาตรฐานและความสวยงามนะครับ เก็บรายละเอียดทุกอย่างนะครับ เราไม่ใช่ปั๊มโนเนมนะครับเราเป็นปั๊มที่มีมาตรฐานนะครับ สร้างแบรนด์ขึ้นมานะครับเป็นมาตรฐานนะครับ สร้างความเชื่อมั่นนะครับให้กับลูกค้านะครับ เพื่อให้ใช้น้ำมันที่ดีและถูกที่สุดนะครับ เตรียมตีตลาด กับเจ้าใหญ่ๆนะครับผม ก็ลองศึกษากันดูนะครับสำหรับใครที่คิดจะทำปั้มน้ำมันนะครับผม อันนี้เราไม่ได้ซื้อแฟรนไชส์นะครับต้องไปขอกับเฮียครับเฮียแกจะให้หรือไม่ให้ครับอยู่ที่แก แกนะครับว่าจะให้ขึ้นเป็นไผ่สีทองไหมนะครับผม นี่นะครับ แค่เราเห็นตัวอาคารก็สวยงามนะครับ รู้สึกอยากหน้าเข้าหน้า หน้าจอดมากครับจุดพักรถจุดอะไรครับ เห็นแล้วหน้าเข้านะครับเข้าใช้บริการนะครับ อลังการนะครับ นี่ครับดีเซลพาวเวอร์ จุดพักรถนะครับผมเตรียมไปติดตั้งได้เลยนะครับ
กูยังไปงัดมาให้หน่อยไหม ดันมาพอดันมา
พอพอพอ
ยังหน่อยดึงผู้
เปลี่ยนภาษาตายอยู่
เอา
ได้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 
ปากแกไปยืนเล่นเด้อเอา
เอา พอ
พอนะ
พอพอ
เอาละ
ตรงแล้ว
เฮ้ยพอไหมเดี๋ยวเตลิดไหม
พอพอพอพี่ อันนี้อันนี้นิดนึง
เตลิดไหม
น่าจะตะเลียนนิดนึงเลย พอพอแล้วพี่
เอาหันหันในเด้อ
อันไหนอันไหน
เป็นไงได้
พอ ได้ไหมโอเคแล้วพี่
โอเค สวย
อีนี้เนาะ
แม่นยำ
ไหนล็อกไม่เขา เดี๋ยวลองไอ้เขาบอกเขาบอกว่าสี่สิบห้าเขาบอกสี่สิบห้า
สีมากคือคิดของใครของมันเลย ต้องดันชิดให้ชิดก่อน
คือมองไม่เห็น
รู้กันแต่รับเป็นอันนี้หรอ
อะไรเนี่ย
มัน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 ถูกน้ำไม่ได้ตั้งกับทิ้งหมดเลยเนี่ย
จริงๆตอนเนี่ยเขาเห็นว่าโดนหน้าเดี๋ยวทิ้งเลยเดี๋ยวนี้
มันหนาว มันหนาวฝนเลย
หนังแทนขามไอ้ปุ๊บเดี๋ยวนะเดี๋ยวตอนนี้มันเราสี่สิบห้าเลย
เออดันดันดันท่อมาเนี่ย
ดัน ดันท่อดันท่อในเขาไม่เอ็ก
ดันท่อไหนดันท่อนอกออกมันจะเชื่อมนี่จริง อ่ะโอเคลองดูลองวัดก่อนดึงดึงท่อนอกออก
สี่สิบ
ดึงท่อนอกอีกเนี่ยนะอันนี้เอาได้แล้วเนี่ย
ยังสี่สิบเอ็ด
ดึงเยอะดึงเยอะมันดึงไม่ชิดพอชิดได้น่ะ
เออสี่สิบสี่
นี่อันนี้ได้เองเนี่ย
ไอ้เอ็ก
ดันดันตัวไหน
เดี๋ยวนะนี่นี่นี่ตัวไหน
ผมไปแม่เลย
โอ้โหมันจะไปให้กูดี
ได้เผื่อเลย
สอมเลยใช่ไหม ไข่เนาะ หมุนตีหรือเปล่า
มองมองมันแย่งเรา
มาดิ ตายดิ ฮัลโหล
เช้าเลยนะ ราคา
ไม่มีเลยในบัญชีก็หมด ในบัญชีก็หมดเออในบัญชีเกลี้ยงเลย
ก็เนี่ย ค่าจัดการ ว่าเป็นพี่
ข้างล่างมันไม่ไม่ได้มันไม่ได้ยิน
มันไม่ได้มันไม่มีเหล็กใช่ไหม
โอนให้มันวันนี้สามพัน
มัน เหมือนลมมันจะตีอ่ะ
ให้คนละสามพัน แล้วหมื่น
ปุงปังปุงปัง
อันไหนเลย
ไม่หรอก
แผ่นบนอ่ะ
มันเป็นอันนี้อยู่แล้ว
โอ้ไม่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 ตีพี่ก่อนอย่างเงี้ยล่มแตก
ไม่เหลือแล้วถ้าไม่เทปูนก็เรียบร้อยเลย
กลัวกลัวจะล่มอย่างเดียว
มันต้านลมเนาะ
กลัวกลัวกลัวแต่นี่อย่างเดียวอันอันพวกเนี่ยผมไม่ได้กลัว
เรียบร้อยครับ แจ่มครับ สะดุดตานะครับ ใครเห็นก็อยากเข้านะครับนี่ปั๊มนี้ เนาะ
ครับ
นี่จริงๆโอ้สวยจริงเลย
อ๋อมันสวยมันสวยแต่ว่าอันนี้ติดตรงนี้ที่ผมบอกไปลูกศรน่ะ
ทาง ลูกศรทางเข้าเนี่ย
ครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวพิมพ์ทำแค่ตรงนี้
เราทำฐานตรงนี้ ครับ
จะไปใกล้ถนนหลายครับตรงนี้
อ่า พอดีเลย
ต้องเอาเรื่องนั้นตรงนี้
สวยเลย
นั่นแหละก็เนี่ยให้เขาทำแผ่นของอย่างนั้นอยู่
ตรงมุมนู่น
นาต้นนี้แหละนาต้นเลยนะ
ครับ
ตรงถังขยะนะ
นั่นแหละพอดีเลย
นั่นแหละมันก็จะมองเห็นทุกอย่าง แล้วนี่ก็ไปติดอยู่นู่น นู่นติดนู่น รถก็ได้ สวยแล้วก็ใส่ตัวทองอ่ะสวยใส่ตัวทองมืดอ่ะ
เออถ้า
ก็จริงแหละถ้าเกิดเนี่ย
ถ้าใส่น้ำทั้งหมดเลยอ่ะปั๊มน้ำมันธนงชัยอ่ะ
ใช่ค่ะน่ะมีเวลาน่ะแค่ไปให้เขาปิ้นกระดาษ
ตัดใหม่
เอ สี่ มาแล้วมา
แล้วก็ตัด
ใช่ตัดตามครับมาแล้วรีซอสแล้วก็ยิงน็อตแล้วก็ติดแบบผมเอากาวตะปูยิง
จิ๊กซอว์ เออ
เอาเอาเอาน็อตยิงก่อนแผ่นฟัดปวดแล้วก็เอากาวตะปูติด
นี่ครับ ใครเห็นใครก็อยากเข้านะครับและเป็นแบรนด์ไผ่สีทองและมาตรฐานด้วยนะครับนี่ น้ำมันมาส่งแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวดูในคลิปนะครับ น้ำมันสวยมากเลยนะครับเราตรวจสอบได้นะครับก่อนที่จะลงนะครับ น้ำมัน บี เจ็ด นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับปั๊มน้ำมันครับใครอยากทำธุรกิจปั๊มน้ำมันนะครับ อ่าก็คอมเมนต์สอบถามได้นะครับสำหรับฟาร์มเจริญทรัพย์ยินดีนะครับ ช่องทางทำมาหากินนะครับกิจการนะครับเล็กๆนะครับใครอยากมีกิจการอยากมีร้านค้านะครับผม เข้ามาดูได้ที่ช่องฟาร์มเจริญทรัพย์นะครับ อ่ะขอบคุณสำหรับติดตามรับชมนะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ